ใครเป็นคนคิดค้นก็ไม่ทราบ แต่เขามีใช้กันมาสมัยก่อนเขามีการบันทึกเป็นคัมภีร์ไตรเพท ก็ใช้ภาษาบาลีตอนหลังบาลีภาษาบาลีมันสูญไป เขามาเรียกศัพท์ใหม่ว่าฮินดี ฮินดีก็คือภาษาอินดูแหละ แล้วก็ ภาษาสันสกฤตเรียกว่าบาลีสันสกฤต อย่างนี้เป็นต้นทีนี้ใครเป็นคนคิดหลวงปู่ไม่ทราบ จบ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
อยากจะทราบว่าถ้าเราทำความดีมากเราจะได้ดีมากขนาดไหนคะ
ได้เท่าที่เรารู้สึกสบายใจ ทำอะไรก็ได้ลูกถ้าทำแล้วสบายใจไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใครให้เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตนไม่ทำให้ตนมีมลทิน ก็ถือว่า นั่นเป็นดีของเรา แล้วคนเรามันหยุดดีไม่ได้หรอกเหมือนกับเรากินข้าวเราหยุดกินไม่ได้เมื่อไรที่เราหยุดกินข้าวก็คือ ตาย ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ยังต้องกิน เหมือนกันในขณะที่มีชีวิตก็ต้องทำดีแล้วเรื่องของความดีมันไม่ต้องลงทุนเยอะ เรื่องของความดีมันทำได้ทุกนาทีที่คิดจะทำ แต่ทำชั่วนี่ลงทุนเยอะนะลูก จะทำชั่วแต่ละครั้งนี่วางแผนยาวทีเดียวแต่ทำดีนี่ไม่จำเป็นต้องมีแผนอะไรเลยแค่เราเดินไปในโรงเรียนเห็นเศษกระดาษตกอยู่เราก้มหลังลงเก็บ หยิบเอาเศษกระดาษไปทิ้งในถัง อย่างนี้เรียกว่าดีไหม ดีแล้ว หลวงปู่สอนโรงเรียน อะไรนะทาง กรุงเทพ เขามาเข้าค่ายเด็กเล็กกว่าเราอีก3 วันเหมือนกันหลังจากนั้นเขากลับไปตั้งชมรม ศากยบุตร น้องหนูทราบไหมว่าครูเขามารายงานว่าสมัยก่อนนี่ออกจากห้องเรียนก็กรูกันเป็นฝูง หลังจากมาอยู่ค่ายที่นี่ได้3 ครั้งเนี่ยเด็กทุกคนเข้าแถวออกจากห้องเข้าแถวเข้าห้อง แล้วภารโรงเกือบตกงานเพราะไม่มีใครทิ้งขยะให้เก็บ แม่ค้าพ่อค้าที่อยู่แถวนั้นเนี่ยต้องเขียนหนังสือไปด่าครู หาว่าครูบังคับให้เด็กเข้าแถวกลับบ้านเลยไม่ยอมแวะมาซื้อของตอนเลิกเรียน ครูบอกว่าไม่ได้บังคับเด็กสมัครใจที่จะทำอย่างนั้นเองอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น พฤติกรรมที่ทำให้เกิดความดีเนี่ยมันทำได้ทุกนาที ที่เราคิดดีอยากจะพูดดีและลงไม้ลงมือทำดี จบ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
เมื่อเราสวดมนต์ทุกวันดีอย่างไรคะ
จากที่เฝ้าสังเกตพวกเราเราสวดแต่ซากเราไม่ได้สวดด้วยใจ ถ้าสวดด้วยใจมันจะทำให้ใจสงบถ้าสวดแต่ซากก็คือแหกปากเฉยๆแล้วก็ตาก็รอกแรกรอกแรกนั่งสับประงกมั่ง จิตก็คิดฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญออกไปนอกมั่ง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวดแต่ซาก ไม่ซื่อตรงโกหกตัวเองยังไม่พอยังโกหกพระพุทธรูปอีก การสวดมนต์สาธยายก็เพื่อถวายความเคารพพระพุทธเจ้า เขาใช้คำว่าเจริญมนต์ มนต์บทใดที่เราสวดสาธยาย แล้วด้วยใจ มันจะทำให้ตัวเราเจริญ ฉะนั้นอานิสงส์ในการเจริญมนต์หรือสวดมนต์สาธยายมนต์ก็คือทำจิตให้สงบ ทำจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านผูกจิตไว้กับบทภาวนานั้นๆอย่างนี้เขาเรียกว่าประโยชน์ของการสวดมนต์ จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ภาพผนังในโบสถ์ทำไมต้องวาดเรื่องราวต่าง ๆ ของชาดกด้วย
มันเป็นการสอนเหมือนกับน้องหนูไปเดินดูรอบๆต้นโพหรือยัง เดินยัง
แล้วครับ
เราเห็นภาพไหม ภาพอะไร ภาพพุทธประวัติ ถือว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนได้อย่างหนึ่งคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะกลัวบาปมาก พอเข้าไปวัดก็จะมีภาพสวรรค์ภาพตกนรกภาพ สุคติภูมิทุคติภูมิให้ดูแล้วก็จะมีคำอธิบายคำสอน เขาสอนธรรมะด้วยภาพ เพราะฉะนั้นการเขียนพระชาดกเขียนเรื่องราวต่างๆก็เพื่อจะเตือนใจมนุษย์ผู้เข้าไปศึกษาอาศัย จะได้ทำใจให้เป็นคนดีได้ไงลูก จบ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
อยากทราบว่าธรรมชาติเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
โห ถามอะไรอย่างนี้ลูกธรรมชาติเกิดขึ้นได้อย่างไร ธรรมชาติก็เกิดขึ้นโดยเหตุโดยปัจจัย เหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดธรรมชาตินะตัวอย่างเช่น
ขอประท
น้ำเนี่ยเกิดจากอะไร
านโทษค่ะเมื่อกี้อ่านผิดหน่อย ธรรมะค่ะ
โอ้ยทำไมยายตาถ่วงเนี่ย ธรรมะเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้จากการที่พระพุทธเจ้าทรงรู้เห็นและนำเอามาแสดง เกิดขึ้นจากพระพุทธเจ้าทรงมีปัญญา มากกว่าคนทั้งหลายในโลก และได้เห็นสิ่งดีงามที่อยู่ ในธรรมชาติสิ่งดีงามที่อยู่ในสังคมในโลกในจักรวาลแล้วยกเอาสิ่งดีงามเหล่านั้นมาสั่งสอนอบรม แล้วสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนอบรมเรียกได้ว่าพระธรรม ฉะนั้นธรรมะก็เกิดจากการรู้ถึงมองเห็นลงมือทำ แล้วก็รู้แจ้ง ที่เรียกว่าคำว่าตรัสรู้ นั่นแหละคือตัวก่อเกิดธรรมะ จบ
สาธุ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ทำไมเราต้องมีสติติดตัวตลอดคะ
ไม่มีสติก็บ้าที่ลูก ถ้าสมมุตินะน้องหนูไม่มีสติน้องหนูก็คงจะเอากางเกงเป็นเสื้อ เอาเสื้อเป็นกางเกงการที่เราใส่เสื้อไม่กลับตะเข็บได้เพราะต้องอาศัยอะไร สติการที่เราใส่กางเกง เป็นแล้วรู้ว่านี่มันเป็นกางเกงแถมยังรู้ต่อไปว่าเป็นกางเกงผู้หญิงผู้ชายด้วยอย่างนี้เป็นการทำงานของ สติสติและสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นการมีสติ ก็คือคนปกติ คนใดไม่มีสติคือผิดปกติ ผิดปกติเพราะฉะนั้นก็คนไม่มีสตินั่นก็คือคนบ้านั่นเอง เห็นใบไม้หล่นมาก็หัวเราะ แล้วก็เดินเป็นซานตาคลอสถือถุงปุ๋ยใบหนึ่ง ถือหอกอันหนึ่งไว้ทิ่ม เศษกระดาษใส่เข้าไปในถุงแล้วก็ เอาไปกองนอนกอดไว้อย่างนี้นั่นแหละเขาเรียกคนขาดสติ คนมีสติจะทำพูดคิดไม่ผิด คนขาดสติทำผิดพูดผิดคิดผิดเสมอ จบแล้วลูก ลืมคำสัญญาแล้ว เห็นนั่งคุยกันแล้วเนี่ย ฮะ ชักเริ่มคุยแล้วลูกบาปรู้หรือเปล่าเนี่ย จุลบันทกเนี่ย พระจุลบันทกเนี่ยโง่มาก3 เดือนเนี่ยท่องคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยไม่จบไม่ได้จำไม่ได้ สาเหตุที่พระจุลบันทกโง่มากก็เพราะ เวลาเขาแสดงธรรมพระแสดงธรรมตัวเองบวชเป็นเณรก็ไปแกล้งไปพูดคุย ทำให้การฟังธรรมของคนอื่นเสียหาย ขาดสติ ตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดเป็นลิง เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกประเภทที่หนึ่ง ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานพ้นจากสัตว์เดรัจฉานแล้ว ก็ไปรับทุกขเวทนาอีกหลายภพหลายชาติ จนชาติสุดท้ายมาเกิดเป็น เด็กชายแล้วไปบวชเป็นเณร ด้วยอานิสงส์ในการทำลาย ปัญญาทำลายสมาธิทำลายสติคนอื่น ตัวเองก็เลยขาดปัญญาไร้สมาธิหมดสติ แค่ระลึกว่านะโมตัสสะจะท่องอย่างไรเนี่ยท่องไม่ได้ พวกเราอยากจะเรียนหนังสือเก่งไหม อยากเรียนหนังสือเก่งต้องฝึกที่จะฟังให้เป็น ถ้าเมื่อใดที่เรายังอยากเรียนหนังสือเก่งอยู่แล้วไม่ยอมฝึกที่จะฟังให้เป็นเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์จะเป็นคนเก่งได้เลย